สวัสดีครับผมปลั๊ก AB Premium Motor ครับมาอีกแล้วนะครับมาตามคำเรียกร้องครับหามาได้แล้วด้วยราคาย่อมเยาที่สุดนะครับเปิดราคาเดิมตลอดเลยไม่ว่าจะเป็น Alphard หรือ Vellfire นะครับที่เต็นท์ เอ บี เนี่ยมีราคาเดียวเท่านั้นเลยนะครับคันนี้ที่ผมได้มามันคือเจ้า Toyota Vellfire ครับ อี โฟร์ Hybrid นะครับสวยมากๆนะใครชอบสีขาวโดนๆแบบนี้คลีนๆแบบนี้ต้องรีบแล้วนะครับรถปี สองพันสิบห้า ครับจดทะเบียนปี สองพันสิบหก ราคาเดิม หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นรายละเอียดตัวรถตามไปดูครับ ด้านข้างของผมนะครับมันคือเจ้า Toyota Vellfire นะครับลักษณะของเจ้า Vellfire มีเอกลักษณ์ชัดเจนมากๆอยู่แล้วนะครับด้วยตาที่เป็นแบบสองชั้นแบบนี้ทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตแล้วก็ดูวัยรุ่นกว่าตัว Alphard นะแต่ว่าไม่ผิดและไม่ถูกนะครับถ้าใครจะชอบ Alphard ก็ชอบใดนะครับหรือว่าใครจะชอบ Vellfire ก็จะมองหาแต่ Vellfire เท่านั้นเลยนะครับแต่คันนี้เป็น Vellfire นะครับรถเนี่ยเป็นรถออกศูนย์นะครับ Toyota Thailand ของบ้านเราเลยนะครับแล้วก็รถนะครับเป็นสีขาวเดิมโรงงานมีร่องรอยบ้างนะครับรถเพิ่งเข้ามาแต่ว่าเดี๋ยวเราจัดการทำให้ออกมาใหม่ที่สุดแล้วก็ลูกค้า happy แน่นอนเหมือนคันที่แล้วแล้วมานะครับมาดูก่อนเลยว่าตัวลักษณะโคมไฟหน้าที่เป็นแบบสองชั้นแบบนี้นะครับไม่มีรอยแตกลายงาเลยอาการเหลืองของโคมไฟหน้าคันนี้บอกเลยว่าเจ้าของดูแลดีมากๆนะครับระบบไฟหน้าของเขานะครับเป็นระบบไฟหน้าแบบ แอล อี ดี มาพร้อมกับ Daytime Running Light ให้เรียบร้อยนะครับกระจังหน้าแบบใหญ่ลักษณะโครเมียมแบบนี้นะครับก็ไม่มีรอยแตกรอยชำรุดใดๆนะครับมีแต่ร่องรอยพวกสะเก็ดหินร่องรอยขนแมวต่างๆเล็กน้อยเพียงเท่านั้นนะครับโลโก้เจ้า Vellfire ที่เป็นลักษณะสีอมฟ้าๆแบบนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าคันนี้เป็นตัว อี โฟร์ Hybrid นะครับตัวกันชนหน้าของเขาเองนะครับเป็นกันชนหน้าที่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะครับให้เรียบร้อยพร้อมกับนะครับในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับหน้าแล้วก็คันนี้นะครับด้านหน้าก็จะมีในส่วนของกระจกนะครับตรงมุมเพื่อเวลาจอดเนี่ยกะระยะด้านหน้าได้และกะระยะด้านข้างได้ด้วยนะครับไม่ให้เกิดการเฉี่ยวชนฟุตบาทใดๆทั้งสิ้นก็คันนี้เนี่ยออปชั่นค่อนข้างที่จะมาครบเลยนะครับมาครับเดี๋ยวตามมาดูทางด้านข้างของเจ้า Vellfire คันนี้ว่าเป็นลักษณะแบบไหนตามมาดูครับมาถึงด้านข้างของเจ้า Vellfire นะครับตัวล้อของเขานะครับก็เป็นล้อลักษณะแบบปัดเงานะครับตรงร่องของเขาก็จะเป็นสีดำแบบนี้ตรงรุ่นของเจ้า Vellfire เลยต้องได้ล้อลายนี้มานะครับล้อเนี่ยเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับรัดด้วยยางปี สองพัน สิบเก้า ยางเนี่ยเป็นมิชลินนะ สเปคของเขาเป็น สอง สาม ห้า หกสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ แก้มยางหนามากๆเลยนะสำหรับการเดินทางไกลแล้วก็บรรทุกนะครับ ไม่ว่าจะครอบครัวที่มีจำนวนเยอะซะหน่อยนะครับ ยางที่ลักษณะหนาขนาดนี้นะครับ แก้มยางก็ทำให้มีความนุ่ม มีความนิ่มในการเดินทางมากขึ้นนะครับ ตัวแก้มข้างของเขานะครับจะมีในส่วนของเทรดไฮบริดอยู่นะครับ สัญลักษณ์โลโก้ของไฮบริดอยู่ครบนะครับ ไม่มีรอยถลอกลอกล่อนเลยนะครับ สวยใสเป๊ะๆเลยนะครับ กระจกข้างของเขานะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวเป็นแบบลักษณะ แอล อี ดี แบบนี้นะครับ ตัวกระจกข้างสามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับ กางได้เป็นปกติหมดทุกอย่าง คิ้วโครเมียมของเจ้า Vellfire ด้านข้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านขวาคนขับด้านซ้าย รวมถึงด้านหลังที่เป็นลักษณะโครเมียมหมดทุกอย่างเนี่ยไม่มีร่องรอยชำรุดเลย ดูแล้วสภาพเนี่ยน่าใช้แล้วก็สวยมากๆเลย ตัวมือจับต่างๆของเขานะครับ ไม่ลอกไม่ร่อนไม่ถลอกเป็นแบบ Smart Entry นะครับ เก็บกุญแจไว้ที่รถได้นะครับ ล็อกรถนะครับ ล็อกแล้วนะครับ ตัวกระจกมองข้างก็หุบไปให้โดยอัตโนมัติ ถ้าจะขึ้นรถสอดมืออย่างเดียวครับ ได้แล้ว สะดวกสบายจริงๆนะครับ ด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าจะขึ้นหรือจะลงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการง้างเปิด หรือว่าจะกดปุ่มเปิด สามารถใช้งานได้หมด สมมุติจะกดปุ่มเปิด กดไปเลยนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ ระบบนะครับ ประตูไฟฟ้าก็เปิดเป็นปกติ ถ้าจะปิดเหมือนกันครับ จะง้างปิดก็ได้ หรือจะกดปิดก็ได้ แล้วแต่ความถนัดละกัน ก็รถพร้อมใช้นะ ทุกอย่างทำงานได้เป็นปกติหมดทุกอย่างนะครับ อเนกประสงค์มาก ตอบโจทย์ทุกครอบครัวแน่นอน ตามมาดูทางด้านหลังของเจ้า Vellfire ว่าลักษณะเป็นแบบไหน ตามไปดูครับ มาดูทางด้านท้ายรถของเจ้า Vellfire กันครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย สปอยเลอร์ ซึ่งมีลักษณะที่ใหญ่โตพอสมควรเลย ทำให้ตัว Vellfire เนี่ยดูสปอร์ตแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบน ลักษณะของไฟท้ายนะครับเป็นแบบ สอง ก้อนนะครับ อารมณ์แบบรมดำให้ความสปอร์ตนะครับ และให้ความแบบว่าดูวัยรุ่นนะครับ ก็เป็นลักษณะแบบ Full แอล อี ดี หมดนะ ตอนกลางคืนเนี่ยไฟท้ายไม่ว่าจะเป็น Vellfire หรือ Alphard เนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ อยู่ในท้องถนนต่างๆ วิ่งเนี่ยโอ้โหเตะตามากๆ ส่วนมือเปิดที่เป็นลักษณะของโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ไม่มีร่องรอยชำรุดเลย รวมถึงโลโก้ Toyota นะครับที่มีลักษณะเป็นแบบสีอมฟ้าๆแบบนี้นะครับ ชัดเจนว่าตัวนี้เป็น อี โฟร์ Hybrid นั่นเองนะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ตัว Vellfire ตรงนี้อยู่ครบเลย แล้วก็ในส่วนของกันชนท้ายนะครับ มีไฟทับทิม สอง ฝั่ง แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังให้อีก สี่ จุดด้วยกัน คันนี้มาพร้อมกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ รถมีขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับ ได้กล้องถอยหลังช่วยกะระยะเนี่ยก็ทำให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นจริงๆนะครับ แอบเห็นนะครับ มีสติกเกอร์จาก K Motor แสดงว่าคันนี้ออกจากศูนย์ K Motor นะครับ ฝาท้ายนะครับของเจ้า Vellfire นะครับเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับ สามารถสั่งงานเปิดปิดนะครับ ระบบไฟฟ้าได้จากตัวรีโมทเองก็ตามนะครับ หรือว่าจะเปิดปิดด้วยปุ่มตรงนี้นะครับ เวลาเปิดปิดก็ใช้งานได้ปกติตอนนี้ผมจำลองนะครับในสถานการณ์แบบว่าเรา อาจจะเดินทางไกลต้องการเก็บของสัมภาระค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ ที่นั่งเนี่ยก็จะเหลือประมาณสัก สี่ ที่นั่ง แต่ว่าด้านหลังเนี่ยเบาะของเขาสามารถพับเก็บไปแบบนี้ได้นะครับ สะดวกสบายอเนกประสงค์มากนะครับ ร่องของเขานะครับ ร่องรอยเบาะของเขาเนี่ยไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับ ตัวพลาสติกต่างๆนะครับอยู่ครบสวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของพรมกระดุมมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ เดิมๆนะครับ รถเนี่ยใช้งานได้ดีมากๆ แล้วก็ไม่จุกจิกนะครับ ดูแลง่ายนะครับ ราคาเนี่ยก็ย่อมเยานะครับ ไปไหนมาไหนเดินทางไกลเนี่ยหลายๆ อู่เนี่ยซ่อมจบแน่นอนไม่ต้องห่วงเลย และที่สำคัญซื้อกับ AB Premium Motor เรามีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะ อย่าลืมนะครับเลือก เอ บี ไว้ก่อน โครงสร้างของเขาเองด้านหลังนะครับฝาท้ายนะครับ ตัวรอยน็อตต่างๆนะครับไม่มีรอยไขรอยแกะใดๆทั้งสิ้นเลย รถสวยจริงๆนะครับ ขาดอย่างเดียวที่ผมมีเงินไม่พอไม่งั้นซื้อไว้ใช้เองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูในส่วนของภายในของเจ้า Toyota Vellfire คันนี้ว่าเห็นคร่าวๆแวบๆแล้วนะครับ รถสีขาวได้ภายในเป็นแบบสีครีมนะครับทำให้รถเนี่ยดูมีออร่า ดูสว่าง แล้วก็ดูสะอาดสะอ้านน่าดูเลย ตามมาดูครับว่าเป็นยังไงครับ มาถึงในส่วนภายในของเจ้า Toyota Vellfire นะครับ ก็บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเป็น Vellfire E-FOUR HYBRID นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะของสีเบาะของเขาเนี่ยก็จะได้เป็นลักษณะเบาะแบบมิกกี้เมาส์ทรงมิกกี้เมาส์นะครับ ด้านหลังเดี๋ยวจะเห็นชัดเจน ตัวเบาะของเขาเองทุกอย่างนะครับที่เป็นอารมณ์แบบหนังแท้จากโรงงานเนี่ยจะเป็นสีครีมนะครับ ซึ่งดูสะอาดสะอ้านมากๆ แล้วก็สตาร์ทรถเมื่อกี้จากตัวปุ่ม push start นะครับ ระบบไฟฟ้านะครับไฮบริดทำงานได้นิ่งเงียบมากนะครับ ก็ใครที่ชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานของเครื่องยนต์ที่มีความนิ่งเงียบ และมีความประหยัดตัว Toyota E-FOUR HYBRID ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Alphard หรือ Vellfire เนี่ยเหมาะสมมากๆเลยนะครับ แผงประตูของเขานะครับเป็นแบบ soft touch หมดทุกอย่างนะครับ เบาะของเขาก็เป็นแบบ memory ได้ สาม ตำแหน่งด้วยกัน แล้วก็ไฟของเขาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟ จากปุ่มต่างๆเนี่ยลักษณะเป็นไฟแบบสีฟ้าก็สวยงามมากๆนะครับคำสั่งเปิดกระจกออโต้ทั้ง สี่ บาน ด้านหน้า สอง บาน ด้านหลัง สอง บานก็ใช้งานได้ครบนะครับ แล้วก็ตัวพับกระจกต่างๆนะครับ ปรับกระจกไฟฟ้าต่างๆ ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ ล็อกกระจกนะครับ กันว่าเด็กๆจะเผลอเปิดกระจกด้านหลังไหมหรือนู่นนี่นั่นไหม เราสามารถล็อกกระจกตรงนี้ก็ใช้งานได้ครบนะครับ ปุ่ม push start มาครบเลยนะฮะ แล้วก็มาในส่วนของพวงมาลัยของเจ้า Vellfire คันนี้ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ซ้ายและขวา ซ้ายเนี่ยเป็นส่วนของคำสั่งเสียง แล้วก็เปลี่ยนโหมดต่างๆ มัลติมีเดียเปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนได้หมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ ด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันตัวหน้าปัดของเรานะครับ สามารถปรับโหมดได้ดูคลิปได้ดู ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิด Parking Sensor นะครับ ระบบเปิดปิดนะครับ แอร์ระบบที่เป็นนาโน ระบบเปิดปิดการขับเคลื่อนด้วย อี วี หรือพลังงานไฟฟ้าล้วนๆ ใช้งานได้ครบหมดทุกอย่างนะครับ รวมถึง unit นะครับ ภาษาเราสามารถเปลี่ยนได้หมดจากตัวพวงมาลัย multifunction ตัวนี้นะครับ ด้านขวาจะเป็นส่วนของก้านไฟเลี้ยวครับ แล้วก็ด้านล่างของเขาจะเป็นส่วนของก้าน cruise control ล็อกความเร็วได้ และด้านซ้ายก็จะเป็นในส่วนของที่ปัดน้ำฝนต่างๆ มีแบบ auto ให้หมดเรียบร้อยแล้ว พวงมาลัยของเขานะครับเป็นแบบสลักนะครับ ดึงสลักลงมานะครับ ปรับขึ้นลงได้ตามสรีระหรือความถนัดในการขับขี่ พอได้ตำแหน่งแล้วก็ล็อกสลักให้เรียบร้อย เท่านี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ไม่ต้องยุ่งยากแล้วก็ไม่ต้องพะวงในส่วนของระบบไฟฟ้าที่จะเกิดอาการเสียหายภายในวันข้างหน้านะครับ วันนี้ที่ผมรีวิวนะครับ เจ้า Vellfire คันนี้วิ่งโหน้อยสุดๆครับ หนึ่งแสนเจ็ดพันห้าร้อย กว่ากิโลเท่านั้นเอง ตัวหน้าปัดลักษณะที่เป็นของ อี โฟร์ Hybrid เนี่ยจะมีลักษณะแตกต่างจากตัวน้ำมันล้วนอยู่แล้วนะครับ ก็ให้ความสวยงามแล้วก็ความแปลกตามากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอนโซลกลางครับว่าลักษณะหน้าตาของเจ้า Vellfire คันนี้เป็นแบบไหนมาดูกันครับ มาถึงคอนโซลกลางนะครับ ด้านบนเนี่ยเป็นลักษณะแบบ soft touch หมดเลยนะครับหรูหรามากๆหรูหรามากๆ แล้วก็ที่จะไม่ present ไม่ได้ก็คือตัวจอมัลติมีเดียตรงกลางของเขานะครับ คันนี้ได้จอมัลติมีเดียของ Kenwood นะครับก็สามารถปรับได้แล้วก็มีหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Navi ระบบนำทางทุกอย่างใช้งานได้ครบ ซี ดี ดี วี ดี ดูหนังฟังเพลงทุกอย่างนะครับ iPod ทุกอย่างใช้งานได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี ยังไม่ได้เสียบ ยู เอส บี นะ ทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับ แล้วก็เป็นแบบ touch screen เรียบร้อยแล้วด้วย มาครบเลย รับประกันว่าคันนี้เนี่ยอตอบโจทย์แน่นอนสำหรับครอบครัวใหญ่ ไม่ว่าจะมีเด็กๆนะเดินทางไกลชอบจะเปิดการ์ตูนเปิดหนังดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอหน้าหรือจอกลางทุกอย่างเชื่อมต่อกันได้หมดทุกอย่าง ช่องแอร์ของเขาด้านหน้ามีถึง สี่ ช่อง ขวาซ้ายอย่างละหนึ่งตรงกลางนี่สองช่อง ช่องแอร์ของเขานะครับเขี้ยวสลักต่างๆ ทุกอย่างไม่มีรอยแตกหักใดๆทั้งสิ้นไม่มีร่องรอยชำรุดเลยนะครับ แล้วก็ระบบแอร์ของเขาเป็นระบบแอร์แบบ Dual Climate นะครับ สามารถปรับตามเลยนะครับ ตอนนี้ยัง sync อยู่นะครับ ตอนนี้ยัง sync อยู่ แล้วก็กด sync ออกนะครับ แล้วเดี๋ยวตัว Air Condition ของเขาเนี่ยก็จะสามารถปรับองศาได้ตามอิสระเลยนะครับ นี่กด front นะครับ เราสามารถปรับได้นะ ด้านซ้ายไป ยี่สิบเอ็ด ด้านขวามาที่ ยี่สิบห้า ก็ได้หมดตามใจเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเร่ง ความแรงของแอร์นะครับ รวมถึงปุ่ม เอ ซี ปุ่ม auto ต่างๆ เป็นแบบ touch screen ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นแบบ touch screen ทั้งหมดแบบนี้นะครับ ใช้งานได้ครบนะครับเนี่ยทุกอย่างใช้งานได้ครบเลยนะครับนะครับเนี่ย ปุ๊บอ่ะปิดแอร์นะครับ ก็ปิดนะครับ เปิดแอร์ไปที่ auto เรียบร้อยทำงานเป็นปกตินะครับ ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับอ่ กดแล้วก็จะมีไฟขึ้นนะครับเตือนเราว่าเราเปิดไฟฉุกเฉินอยู่ก็ทำงานได้เป็นปกติเหมือนกัน เรามาดูในส่วนของคอนโซลกลางนะครับซึ่งมีลักษณะของลายไม้แบบนี้นะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของช่องเก็บเหรียญเก็บของวางมือถือก็แล้วแต่ว่าใครจะใช้งานแบบไหนตรงนี้สามารถตอบโจทย์นะครับใช้งานได้ครบเครื่องเลยนะครับแล้วก็ตัวหัวเกียร์ของเขานะครับเป็นลักษณะหัวเกียร์แบบโตโยต้าแบบนี้นะครับก็จะมี step ในการเล่นเกียร์นะครับ step ในการเข้าเกียร์แบบนี้รวมถึงตัวเกียร์เขาเนี่ยสามารถนะครับ Tiptronic ได้ด้วยปัดมาทางขวานะครับสามารถ shift up down เปลี่ยนเกียร์ได้ด้วยนะครับคันนี้นะครับตรงนี้นะครับด้านขวานะครับไม่ว่าจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับสามารถใช้งานได้เป็นปกตินะจากการกดแบบนี้ปลดเบรกมือหรือว่าดันขึ้นแบบนี้นะครับเพื่อดึงเบรกมือนะครับก็ใช้ง่ายได้นะครับ Auto Hold นะครับ Auto Brake Hold ใช้งานได้หมด อี วี Mode ใช้พลังงานไฟฟ้าล้วนๆนะครับปุ่ม Traction Control รวมถึง Eco Mode ประหยัดพลังงานกดเข้าไปเลยกดปุ๊บเนี่ยหน้าจอตรง แดชบอร์ดเนี่ยก็จะขึ้นคำว่า Eco Mode มาให้เรียบร้อยก็ประหยัดพลังงานประหยัดน้ำมันต่อมาในส่วนของออปชันนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นออปชันเบาะอุ่นนะแต่ว่าเจ้าของเก่าเนี่ยได้ตัดออปชันนี้ออกไปแล้วเหมือนตัดระบบไฟฟ้าออกไปนะครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้งานเลยนะตัวเบาะอุ่นตัวนี้นะครับก็เลยตัวไฟฟ้าระบบไฟฟ้าออกไปเอาว่าไม่จำเป็นต้องใช้ก็ตัดทิ้งออกไปดีกว่าง่ายๆส่วนตรงนี้จะเป็นในส่วนของที่วางแก้วสองใบสำหรับคนนั่งหน้านะครับก็วางแก้วได้ไม่ว่าจะเป็นใบเล็กใบใหญ่นะครับสามารถขยื่นได้ขยับได้นิดๆหน่อยๆส่วนที่วางของเล็กๆน้อยๆนะครับเก๊ะกลางของเขาสามารถเปิดได้สองฝั่งไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนนั่งก็ตามนะครับฝั่งคนนั่งก็จะมีปุ่มกดตรงนี้สามารถเปิดได้รวมถึงฝั่งคนขับก็สามารถเปิดฝั่งนี้ได้ตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับในการออกแบบดีไซน์ของเจ้า Toyota แล้วก็ Vellfire Alphard เนี่ยเหมือนกันหมดเลยด้านบนนะครับมาดูในส่วนของด้านบนบ้างของเจ้า Vellfire นะครับด้านบนเนี่ยจะมีในส่วนของที่วางนะครับแว่นตากันแดดแว่นตาอ่านหนังสือต่างๆนะครับใช้งานได้หมดไฟอ่านหนังสือสองฝั่งนะครับรวมถึงด้านหน้าเนี่ยก็จะมีในส่วนของกระจกแก้วนะครับด้านบนแต่ว่าไม่สามารถสไลด์ได้นะครับสามารถแค่ ปรับ แค่นี้เองนะครับเปิดกระดกไปเพื่อรับบรรยากาศนะครับไม่ว่าเราจะขับขึ้นเหนือเนี่ยอากาศดีๆอากาศหนาวๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยกระดกไปทำให้อารมณ์ภายนอกอากาศภายนอกนะหมุนเวียนมาเข้าภายในได้ก็ได้ฟีลลิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับไม่ใช้ก็สามารถดึงปิดมาได้เลื่อนปิดนะครับบังแสงได้แบบนี้สะดวกสบายมากๆดีมากๆเหมาะมากๆแล้วนะครับกับราคาที่เป็นมิตรขนาดนี้สุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยพาชมด้านหน้าให้เรียบร้อยแล้วว่ามีลักษณะแบบไหนบ้างกับเจ้า Vellfire นะครับออปชั่นคร่าวๆแล้วก็ความน่าสนใจของเขามีตรงไหนบ้างนะครับฟังชงฟังก์ชันทุกอย่างใช้งานได้ครบครบเครื่องจริงๆนะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะไปนั่งด้านหลังนะครับดูว่าคันนี้เนี่ยมันสบายอย่างที่ผมพูดจริงๆหรือเปล่าตามไปดูครับ มาในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังของเจ้า Toyota Vellfire คันนี้นะครับ บอกเลยว่า โอ้โห เห็นไหมครับ legroom เหลือล้นเลยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเองเนี่ยนิ่มมากๆนะครับ นั่งสบายมากๆ ไม่ว่าวัสดุทุกอย่างของเขา ตัวจับที่จะขึ้นรถมานะครับ เป็นแบบ soft touch หมดนะครับ ตัวหลังเบาะของคนขับหรือคนนั่งหน้าเนี่ยก็เป็นแบบ soft touch หมดทุกอย่าง ทุกอย่างให้อารมณ์แบบพรีเมียมหมดนะครับ แล้วก็ตัวเบาะของเขาเองนะครับ เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นพนักพิงนะครับ แล้วก็ตัวรองนั่งเองทุกอย่าง ในส่วนของตัวรองน่องนะครับ เป็นแบบไฟฟ้ามาแบบนี้นะครับ ก็ทำให้การเดินทางของเราเนี่ยมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ได้พักผ่อนภายในตัวรถด้วยนะครับ ทุกอย่างใช้งานเป็นปกติหมดทุกอย่าง ยกเว้นอย่างเดียวนะครับว่าถ้าสมมุติเรานั่งเจ้า Alphard หรือ Vellfire ถ้าจะขยับตัวเบาะให้เดินหน้าหรือถอยหลัง ต้องเป็นลักษณะของการดึงสลัก ล็อกนะครับ ดึงสลัก แล้วก็ล็อกอย่างนี้นะครับ ใช้งานได้เป็นปกติหมดทุกอย่าง ที่วางแก้วของเขาสองฝั่งมีอย่างละหนึ่งนะ ในส่วนของที่เท้าแขนนะครับ ที่วางแก้วมาให้ครบตรงนี้นะครับ สามารถเปิดปิดใช้งานได้หมด แล้วก็ตัวแผงประตูของเขานะครับ ก็จะมีในส่วนของม่านมาให้ด้วยนะครับ ก็สามารถเกี่ยวได้แบบนี้ ลักษณะม่านของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านขวาหรือด้านซ้าย ไม่มีรอยฉีกขาดหรือชำรุดเลยนะครับ ตัวม่านก็ใช้งานได้เป็นปกติ แล้วก็ไม่มีระบบไฟฟ้าเข้ามากวนใจ ใช้งานง่าย ดึงขึ้นมาเกี่ยวแค่นี้จบเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงครับ คันนี้เรามาดูในส่วนของด้านบนบ้าง ตัวจอมัลติมีเดียของเขา คันนี้เนี่ยได้จอมัลติมีเดียขนาดใหญ่เลย ตัวจอนะครับสามารถนะครับเชื่อมต่อ จากจอหน้าได้นะครับ เล่น ดูหนังฟังเพลงนะครับ ฟังวิทยุทุกอย่างออกจากจอกลาง แล้วก็มาจอด้านหลังได้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้เป็นปกตินะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของด้านบน ตัวนี้เป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งนะครับ ระบบแอร์ของเขาคันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแอร์แบบสามโซนนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเขาแยกกันขวาและซ้ายสำหรับคนขับและคนนั่ง ด้านหลังก็สามารถแยกได้ ปรับองศาได้อิสระเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ไปแบบหนาวๆเลย ขอไปที่ สิบแปด องศานะครับ หรือจะเป็นออโต้ก็ได้นะครับ แล้วก็ปรับแรงพัดลมด้านหลังได้อีกต่างหาก พัดลมเอง ลมแอร์เองออกมาเป็นปกตินะครับ เย็นเย็นเร็วด้วยนะครับ แล้วก็ปรับทิศทางในส่วนของแอร์หลังได้ด้วย ส่วนของ Color หรือ Room ตัวนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของไฟ Ambient Light นะครับ นี่ตรงนี้สามารถปรับแสงได้นะครับ ตามอารมณ์ Feeling ความต้องการความรู้สึกเลยจากตัวปุ่ม Color ตัวนี้ เปลี่ยนได้นะ สิบ กว่าสีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงิน สีม่วง สีชมพู สีเขียว สีขาว ตรงนี้เราสามารถปรับได้หมดเลยนะครับ ผมจะชอบเวอร์ๆหน่อยคือแบบนี่สีม่วงนะครับ น่า หรูหรามากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีในส่วนของหลังคาแก้วบานใหญ่เลยนะครับ ก็เปิดปิดได้เป็นปกตินะครับ ปุ่มกดนิดเดียวเอง เปิดปกติแล้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เด็กๆชอบมากๆเลยนะ ชอบจะมายืนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยื่นนะครับศีรษะออกไป bye bye คนข้างนอกนะครับทำให้ความกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยมีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นด้วยตัวกระจกแก้วนี้เองไม่เชื่อก็ต้องลองนะครับ นี่ใช้งานได้เป็นปกตินะ หลังคาแก้วปิดไปแล้วนะครับ อยากจะให้บังแดดนะครับ ร้อนก็สามารถดึงปิดมาได้เลย แบบนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อีกอย่างครับลืมไปหน่อย ตรงกลางจะมีในส่วนของเก๊ะกลางวางของได้นะครับ เมื่อกี้เนี่ยในส่วนของที่เท้าแขนซ้ายและขวาสามารถเปิดได้วางแก้วได้หนึ่งใบ ตรงกลางเนี่ยจะมีส่วนของโต๊ะเล็กของเขาอีก ซึ่งสามารถวางแก้วได้อีกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ใบ เพราะฉะนั้นทั้งหมดด้านหลังวางแก้วได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไม่พอนะครับ ตัวแผงประตูของเขาซ้ายและขวาสามารถวางแก้วเยติขนาดใหญ่ได้อีกอย่างนั้นหนึ่งใบ เพราะฉะนั้นด้านหลังเนี่ยเหลือเฟือมากๆนะครับสำหรับแก้วน้ำนะครับ พอเพียงมากๆสุดๆแล้วนะครับสำหรับความสะดวกสบายและความอเนกประสงค์นะครับในเจ้า Toyota Vellfire คันนี้นะครับ เดี๋ยวตามผมไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ที่ผมบอกว่าเป็น อี โฟร์ Hybrid ลักษณะเป็นแบบไหนตามไปดูครับ ตามมาเลยครับ เรามาดูในส่วนของหัวใจของเครื่องยนต์เจ้า Toyota Vellfire คันนี้ดูนะครับ ก็นี่เลย เปิดมาแล้วนะครับ นี่การทำงานของเครื่องยนต์ตอนนี้ยังสตาร์ทรถอยู่นะ เห็นได้จากตัวไฟ Daytime Running Light จากไฟหน้าก็ยังทำงานอยู่นะครับ รถนะครับทำงานนิ่งเงียบมากๆเลยนะครับ ตัว ห้องเครื่องสภาพห้องเครื่องแห้งๆ ไม่มี ร่องรอยของน้ำมันเยิ้มนะครับ การทำงานระบบไฮบริดตอนนี้เป็นไฮบริดเพราะฉะนั้นเครื่องยนต์เนี่ยนิ่งเงียบเรียบมากๆเลยนะครับ กระปุกน้ำต่างๆ ท่อยางท่อแอร์ต่างๆ อยู่ครบหมดทุกอย่าง แล้วก็ไม่มีร่องรอยเลยนะ ดูจากคานล่างนะครับ คานหน้านะครับ เดิมโรงงานเลยไม่มีร่องรอยเกิดความเสียหายหรือว่าชนหน้ามาเลย ตัวน็อตฝากระโปรงมีการแกะออกมาเก็บสีบอกกันตรงๆนะครับ แต่ว่าเรารับประกันอยู่แล้วเรื่องโครงสร้างนะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน คิว ซี ของเราดูรถมาค่อนข้างที่จะดีมากๆอยู่แล้วนะครับ รถทุกคันเราให้ความใส่ใจเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วนะครับ แผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานไม่มีรอยฉีกขาด มีแค่ร่องรอยของความสกปรกบ้างเล็กน้อย แต่เดี๋ยวเรา clean up ใหม่ให้หมดนะครับ ป้ายต่างๆนะครับ สติกเกอร์ต่างๆนะครับ จากโรงงานนะครับ หลายป้ายเหลือเกินอยู่ตรงตำแหน่งของเขามายังไงก็มาอย่างนั้นเลยนะครับ ทุกอย่างดีจริงๆ คุ้มค่าจริงๆ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ สนใจนะครับ อยากจะเป็นเจ้าของ Toyota Vellfire นะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เมื่อกี้ลืมบอกไป แล้วก็รวมกับพลังงานไฟฟ้าแบบไฮบริดด้วย ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ แล้วก็ดูแลง่ายไม่จุกจิกต่างหากนะครับ ราคานะครับ ผมเปิดไว้ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าห หมื่นเก้าพัน บาทกับเจ้า Vellfire รถปี สองพันสิบห้า ครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบหก นะครับ สีขาวแบบนี้ยังสวยไม่พอ เดี๋ยวเราทำให้สวยแบบปฏิเสธไม่ลงเลย รีบโทรมาครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 และช่องทางทางออนไลน์ของเรานะครับ Facebook YouTube รวมถึง TikTok AB Premium Motor ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ใครที่สนใจมา AB Premium Motor อยู่เส้นกาญจนาภิเษกครับ เลยสมาคมชาวปากใต้มาประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร มาไม่ถูกก็โทรมาได้เลยนะครับ วันนี้ผมฝากไว้ด้วยเจ้า Toyota VELLFIRE E-FOUR HYBRID คันนี้ ราคาเดิมมาแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่เคยเพิ่มราคาแม้แต่ว่าราคาหมูเพิ่มขึ้น แต่ราคารถเรายังคงเดิม แถมว่ามีของแถมให้ด้วยนะภายในเดือนมกรานี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางหรือว่าหมอนอิงนิ่มๆ นุ่มๆ จาก AB Premium Motor แถมแบบจัดหนักจัดเต็มแน่นอนวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.